ไม่เพียงที่บ้านเราเท่านั้นค่ะ เพราะว่าที่อินเดียก็เผชิญกับภัยแล้งรุนแรงเช่นกัน เจ้าหน้าที่อินเดียพร้อมด้วยอาวุธครบมือต้องเข้าปกป้องแหล่งน้ำที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่แห่ง ป้องกันการขโมยน้ำ ขณะเดียวกันหลายพื้นที่ในประเทศก็กำลังเผชิญกับภัยแล้งเป็นวงกว้างค่ะ เจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่ได้รับการว่าจ้างจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรัฐมัธยประเทศ เดินลาดตระเวนในพื้นที่กักเก็บน้ำบาริกัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังเกิดเหตุชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในรัฐใกล้เคียง พยายามเข้าไปขโมยน้ำที่เหลืออยู่ไม่มากนัก อินเดียกำลังเผชิญกับปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรงที่สุดในรอบประมาณ สี่สิบ ปี หลังฝนไม่ตกใน สอง ฤดูมรสุมที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้างประมาณ สามร้อยสามสิบ ล้านคน หรือคิดเป็นจำนวน หนึ่งในสี่ ของจำนวนประชากรอินเดียทั้งหมดค่ะ เจ้าหน้าที่ระบุว่าพวกเขาต้องปกป้องแหล่งน้ำที่มีค่ามากกว่าทองคำแห่งนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันน้ำที่เหลืออยู่ ซึ่งคาดว่าน้ำจะแห้งขอดไปภายในเวลา หนึ่ง เดือนนับจากนี้ ขณะที่อ่างเก็บน้ำ สี่ แห่งในรัฐมัธยประเทศนั้นไม่มีน้ำเหลือแล้วค่ะ ทำให้ทางการต้องเร่งหาน้ำและลำเลียงไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่มากกว่าล้านคน ส่วนประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตที่คาการจะสามารถใช้น้ำประปาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงในทุกๆ สี่ วัน ขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องเร่งขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้น และคาดว่าจะไม่เพียงพอเช่นกันนะคะ เนื่องจากระดับน้ำใต้ดินลดลงไปแล้วมากกว่า สามสิบ เมตร หรือลดลงไปมากกว่าร้อยละห้าสิบ จากระดับค่าเฉลี่ยปกติในช่วงฤดูฝนในรอบ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาค่ะ